สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้นะคะ และคุณผู้ฟังทางวิทยุด้วยค่ะ วิทยุครอบครัวข่าวของเรานะคะ สทร FM 106 MHz ค่ะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิดและก็ข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกครอบครัวกันทุกคืน 4 ทุ่มแบบนี้นะคะ วันนี้ดิฉันจะพูดคุยในเรื่องของข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตจบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในระดับครอบครัวเลยนะคะ ที่กำลังจะมองหาช่องทางการศึกษาของลูกๆของท่านนะคะ ว่าตอนนี้อยู่มัธยมปลายแล้วกำลังจะเรียนมหาวิทยาลัยควรจะเรียนสายงานอะไร จึงจะจบมาแล้วไม่ตกงานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถ้าวางแผนในระดับเด็กๆได้เนี่ยนะคะ เด็กๆก็จะมีความฝันสอดคล้องกับประสิทธิภาพในการเลือกวิชาที่ตัวเองอยากจะเรียนคณะปริญญาที่ตัวเองอยากจะจบมา แล้วก็เข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างภาคภูมินะคะ นอกจากนี้ข้อมูลที่จะคุยกันในคืนนี้ยังเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆองค์กรในการพัฒนาบุคลากรด้วยค่ะ และตัวท่านเองไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาตัวเอง ก็จะสามารถเพิ่มทางเลือกในการเปลี่ยนงานในการหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็สามารถที่จะคุยกับคนในตลาดแรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของอาชีพที่มาแรงในปี 2558 ค่ะ ซึ่งวันนี้มีการแถลงข่าวโดยบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการจัดหางาน ที่ปรึกษาทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลแบบครบวงจรนะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทระดับโลกค่ะ วันนี้ขอต้อนรับคุณธิดารัตน์ กาญจนวัฒน์ผู้อำนวยการส่วนภูมิภาคไทยและเวียดนาม กลุ่มบริษัท adeco ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะธิดารัตน์
สวัสดีค่ะ
คงต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ adeco นี่คือ เป็นบริษัทที่ดูแลในเรื่องของให้คำปรึกษาจัดหางานจัดหาคนแบบครบวงจรเลยใช่ไหมคะอยู่ในประเทศไทยมากี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้เราฉลองปีที่ 25 ค่ะ
25 แล้วค่ะ แต่ว่าสำนักงานใหญ่จริงๆ adeco นี่คือกำเนิดที่ไหนคะ
สวิตเซอร์แลนด์ค่ะจริงๆจริงๆเป็นบริษัทที่
ที่สวิตเซอร์แลนด์
merge กันระหว่างฝรั่งเศสกับสวิสก่อน แต่สุดท้ายแล้วคือบริษัทที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ค่ะ เห็นว่ามีตั้ง 5,000 กว่าสำนักงานทั่วโลก
5,500 ออฟฟิศ ค่ะทั่วโลกทั่วโลกค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในบริษัทประเภทนี้
ค่ะในธุรกิจนี้เลยค่ะค่ะ
สุดยอดมากๆนะคะ วันนี้ที่แถลงกันและน่าสนใจมากก็คือเรื่องของอาชีพที่มาแรงในปี 2558 แต่ว่าก่อนจะพูดถึงปี 58 ปี 57 เป็นยังไงคะ ตลาดแรงงานช่วยฉายภาพให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะฉายภาพเดี๋ยวอาจจะลืมกันแล้วนะคะ quarter แรกนี่เหมือนกับหยุดโลกเอาไว้ก่อน
<laughs> ค่ะ
quarter 1 quarter 2นะคะก็มีอย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะมีเรื่องของความไม่สงบทางการเมืองด้วยแล้วก็สภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังถดถอยอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
อเมริกากับจีนยังไม่ค่อยโตแต่ยังไม่โตในอัตราที่คาดหวังไว้แล้วก็
ค่ะ
ญี่ปุ่นกับยุโรปก็ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรแล้วเราเป็นตลาดส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีผลค่อนข้างมีผลในเรื่องของความมั่นใจของนักลงทุนใหม่ๆ
อืม นิ่งเลย ค่ะ
เราจะไม่ค่อยเห็นทุกปีต้นปีเราจะเห็นนักลงทุนใหม่ๆบริษัทใหม่ๆมาเปิดปีนี้ค่อนข้างเงียบใน quarter 1 2พอ
อืม อืม
quarter 3ดีขึ้นมันก็ผ่านไปแล้ว2เกือบ3เพราะฉะนั้น ปีนี้ก็เป็นปีที่มา speed ตอนท้ายๆนะคะก็เหมือนกับสภาพ
ค่ะ
GDP ของประเทศที่เราเห็นอยู่ว่า
ค่ะ
drop quarter 1 quarter 2แล้วมัน speed quarter 3 4ก็ยังไปไม่รอดอยู่ที่ประมาณ 1% ปีนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้แรงงาน ถ้าเกิดภาพเศรษฐกิจโดยรวม
ค่ะ
ไม่กระเตื้องเท่าไหร่ แล้วก็มาเริ่มโต มาเริ่มลงทุน มาอะไรต่างๆกันมากขึ้นในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 แบบนี้เนี่ย คนล่ะคะ มีคนตกงานเยอะไหม มีคนได้งานเยอะไหมตลอดปี 57 ค่ะ
โอเคค่ะ เราต้องดูตัวเลขจากที่เดียวที่เรามีคือกรมแรงงานนะคะ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นอันนั้นคือเล่าให้ฟังใน sense ของคนที่ทำหน้าที่เรื่อง matching ระหว่างคนหางานกับบริษัทที่หางานแต่ในแง่ของกรมแรงงานเองเนี่ยปีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตามสภาพัฒน์ให้ไว้เนี่ยนะคะที่กรมแรงงานให้ไว้ขอโทษค่ะอยู่ที่ประมาณ 0.9% ซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมา3ปีคือถ้าเป็นคนที่ตกงานมีประมาณ
อืม
350,000 นะคะซึ่งเยอะกว่าปีที่ผ่านมาเลยในภาพรวมที่เรามองภาพใหญ่ๆแต่ยังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะแรงงานตัวเลข
อืม ค่ะ
0.9 เนี่ยเทียบกันในเอเชียทั้งหมดนะคะเราเนี่ยอัตราว่างงานต่ำที่สุดนะคะคนอื่นเขา2เขา3เขา4ไม่ไปพูดทาง
โอ้ ยังมีข่าวดีในข่าวร้าย
ใช่ค่ะถ้าไปพูดทางยุโรปสเปนนี่50 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ
คือ้ทุกคนต้องมีงานทำถึงจะยิ้มส่วนใหญ่จะไม่มีงานทำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันไม่เหมือนกับตลาดทางเอเชียทีนี้ของเราเองเนี่ยถึงพูดไปว่าเราอัตราการว่างงานของเราต่ำสุดเราก็ยังมีคนตกงานอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นใครคือคนที่ตกงานหรือคนที่ไม่ได้งานคือคนที่
ค่ะ
skill เนี่ยอาจจะไม่ใช่ match กับความต้องการของตลาดแรงงานหรือมีเขาเรียกว่าไงอุปสงค์อุปทานไม่ตรงกัน
อืม ไม่ตรงกัน
มีมากกว่าที่ตลาดเปิดก็จะเป็นคนที่ตกงานหรือหางานยังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คนตกงานไม่ได้แปลว่าไม่มีความสามารถนะคะ
ถูกค่ะ
แต่ว่าคนที่ ไม่มีงานทำแปลว่าบางทีท่านก็อาจจะมันไม่ได้เกิดมาคู่กัน
ยัง match กันไม่ได้ค่ะ
<laughs> คืองานบางทีก็ยังไม่ต้องการคุณสมบัติแบบเรา ขณะที่เราบางทีเราก็ไม่ต้องการองค์กรแบบนี้
ค่ะ ก็ถูกค่ะ
ก็เลยทำให้ยังไม่เจอกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในแง่ของคนที่ดูแลอยู่ในธุรกิจการจัดหางาน
ยังไม่เจอกันค่ะ
แล้วก็การปรึกษาทางด้านทรัพยากรบุคคลนะคะ เห็นอะไร จากการขับเคลื่อนในช่วงปีที่ผ่านๆมาว่าปี 57 นะคะสถานการณ์หรือว่าความพร้อมของบุคลากรจริงๆแล้วมันขนาดไหนคะ
อืม คือถ้าพูดถึงจากที่เราทำ release press release ไปวันนี้นะคะตำแหน่งที่มีการแบบเคลื่อนไหวเยอะที่สุด หรือว่าเป็นอันดับหนึ่งคือตลาดต้องการมากที่สุดเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นแผนกทางด้านสายงานทางด้านวิศวะนะคะแล้วก็รองลงมาจะเป็นสายงานทางด้านการขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันดับ 3 จะเป็นเรื่องของ IT
ค่ะ
4 ก็จะเป็นเรื่องของบัญชีนะคะแล้วก็
ค่ะ
5 ก็จะเป็นเรื่องงานธุรการทั่วไปค่ะ
ธุรการค่ะ
5 อันดับที่เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
ในปี 2557 นะคะท่านผู้ชมสามารถดูตามหน้าจอได้เลยนะคะอันดับ
ในปี 2557
1 ก็คือวิศวกรรมนะคะอันดับ 2 งานขายอันดับ 3 IT อันดับ 4 บัญชีอันดับ 5 ธุรการนะคะอันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
adeco รวบรวมจากเฉพาะที่ผ่านเข้ามาในข้อมูลของ adeco
ใน Channel ของ adeco ใช่ค่ะ
นะคะไม่ได้แปลว่าอาจจะไม่ได้สะท้อนทั้งประเทศ
ไม่ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้ในแง่ของทั้ง 5 อันดับที่เป็นที่ต้องการของปี 2557 เนี่ยอัตรามันมากขนาดไหนคะระหว่าง 1 ถึง 5 เนี่ยค่ะวิศวกรรมนี่คือถ้าจำนวนเลยเนี่ยค่ะ
คือจำนวนคงคือเวลาเราทำอย่างนี้นะคะเราวัดในแง่ของ market field อะค่ะว่า
ค่ะ
มีตำแหน่งที่เปิดอยู่ในตำแหน่งวิศวะเท่าไหร่งานขายเป็นอันดับ 1 2 3 4 5 อะไรกันมา
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้จากเมืองไทยเนี่ยน่าแปลกที่เวลาเราทำดูทั้งทุกประเทศในเอเชียมันจะไปคล้ายๆกันนะคะ
อ๋อเหรอคะ
วิศวะงานขายไอทีบัญชี
เรียงกันแบบนี้คล้ายกันหมดเลย
ธุรการประมาณสลับกันไปกับอยู่ในกลุ่ม 5 อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งแถบโซนนี้เลยค่ะทางเอเชียนี่เลย
ค่ะค่ะคุณธีรัตน์วิเคราะห์ว่าเพราะอะไรคะ
ค่ะ ก็เพราะว่าประเทศเราอะนะคะมันเป็นประเทศที่แบบ base อยู่บนการส่งออกอยู่ดีใช่ไหมคะเพราะวิศวกรรมไส้ในของมันเนี่ยอันดับหนึ่งในสายวิศวกรรมจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานทางด้าน
อืม
process หรือ production engineer
อืม
เพราะว่าประเทศเราเป็น export base มันก็จะเป็น
ค่ะ
manufacturing base เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องการวิศวะที่สายการผลิตนะคะหรือ
อ๋อวิศวะตามโรงงานอุตสาหกรรมตามบริษัทผลิตใหญ่ๆ
process engineer เป็นหลัก ที่จะ run ถูกค่ะค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่สังเกตพิเศษมาในช่วงหลังเนี่ยจะเห็นวิศวะที่เป็นลักษณะของ business development คืองานเป็นทางด้านขาย เป็นงานเซลล์ที่ต้องการ
อืม
technical skill คือมีความรู้เรื่องวิศวะด้วยเนี่ย
เพื่อไปสร้างนวัตกรรมในการขายใหม่ๆอย่างนั้นไหมคะ
ก็ใช่อย่างจะมี product บางอย่างที่ต้องการ technical skill เนี่ยต้องมี technical background ถึงจะมาทำทางด้าน business development ได้ค่ะ
อ๋อแปลว่าระยะหลังมานี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงระหว่างหลักสูตรหรือว่าองค์ความรู้ของบุคลากรที่องค์กรต้องการ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ คือเมื่อก่อนนี้ก็แยกว่าเซลล์เป็นเซลล์วิศวะเป็นวิศวะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครเรียนวิศวะก็ไม่ต้องปิดตัวเองนะคะ
อืม เซลล์ก็เซลล์ใช่ค่ะ
อาจจะเป็น business development ของ product ที่มี technical knowledge base แล้วจะทำได้ดีกว่าคนที่มีแต่
<laughs>
sales skill อย่างเดียว แล้วก็เป็น requirement เลยค่ะตอนนี้
แปลว่าต้องการทักษะที่ไขว้กันมากขึ้นหรือเชื่อมกันมากขึ้นน่าสนใจมากๆเลยนะคะอันนี้เฉพาะ
ค่ะ ค่ะ สายวิศวะค่ะ
เฉพาะสายวิศวะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นสาย IT ก็เป็นเรื่องของพวก software house โปรแกรมเมอร์นะคะเพราะว่าเราประเทศเราเป็น base ของ Software House Production อยู่พอสมควรเลย เพราะว่าค่าแรงถูกนะคะแล้วก็มีคนมี
ค่ะ
skill นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีคนมาตั้งแบบ
อืม
software house อยู่ที่นี่หรือแม้กระทั่งบริษัทใหม่ๆ เด็กที่จบใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่อยากทำงานนะคะก็เป็นพวก
ค่ะ
Tech Startup นะคะคือทำใหม่ๆ
ค่ะ
ตั้งบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเองทำธุรกิจที่เชื่อมโยงกับเทคโนโลยีที่มีอยู่ แล้วก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองก็เยอะมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คนเหล่านี้ก็มีไอดอลเป็นสตีฟ จ็อบส์เป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กเมืองไทยเป็นอย่างนี้
เป็น generation เขาเพราะเขาไปทาง entrepreneurial มากขึ้นนะคะ
ค่ะก็มีจิตวิญญาณผู้ประกอบการมากขึ้นนะคะพักกันสักครู่ค่ะนอกเหนือจากข้อมูลดีๆของปี 2557 นี้นะคะคงอยากฟังแล้วนะคะว่าแล้วปี 58 อาชีพอะไรมาแรงสักครู่มาฟังค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะในเรื่องของอาชีพมาแรงในปี 2558 ค่ะดิฉันยังอยู่กับคุณธิดารัตน์ กาญจนวัฒน์ผู้อำนวยการส่วนภูมิภาคไทยและเวียดนามกลุ่มบริษัท adeco ประเทศไทยนะคะซึ่งในช่วงที่แล้วก็ฉายภาพให้เห็นไปแล้วนะคะว่าปี 2557 สถานการณ์ตลาดแรงงานเป็นอย่างไรแล้วก็อาชีพ 5 อันดับที่เป็นที่ต้องการที่สุดจากฐานข้อมูลของ adeco ประเทศไทยนะคะก็คือวิศวกรรมงานขาย IT บัญชีธุรการแต่พอมาดูสถิติในระดับที่เป็นตลาดแรงงานในเอเชียบ้างนะคะก็มีส่วนที่คล้ายคลึงกันอย่างมากนะคะเหมือนกันในหลายข้อนะคะดูกราฟิกในชุดแรกกันนะคะซึ่งก็เป็นอันดับอาชีพที่เป็นที่ต้องการในเอเชียปี 2558 5 อันดับนะคะ 1 ก็คือเหมือนกันเลยก็คือวิศวกรฝ่ายผลิตนะคะ
ใช่
2 ก็คือ IT Engineer 3 ช่างเทคนิค 4 ตัวแทนฝ่ายขายแล้วก็เพิ่มมา 5 คืออสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
แปลว่าถ้าในระดับเอเชียเนี่ยนะคะอสังหาริมทรัพย์ยังเติบโตใช่ไหมคะคุณธิดารัตน์
โตต้องโตอยู่แล้วค่ะประเทศที่กำลังพัฒนาจะเป็น key ของเขาเลยเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของเราก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีทางรถไฟฟ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยคอนโดบ้านขึ้นเต็มไปหมดเลยมันก็เป็นไปในลักษณะของประเทศที่กำลังพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
เติบโตคู่กันค่ะ
ค่ะก็เป็นสถิติที่น่าสนใจมากๆนะคะต่อไปไปดู 5 อันดับอุตสาหกรรมที่เติบโตนะคะก็ล้อกันไปอุตสาหกรรมไหนเติบโตก็ต้องการบุคลากรในสายอาชีพนั้นๆนั่นเองนะคะแต่ลองไปดูจากที่ adeco ได้ประมวลมานะคะ 1 ก็คือการผลิตตั้งแต่อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ค่ะ 2 เป็นเรื่องของก่อสร้างก็ถ้าอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์เติบโตการก่อสร้างก็มา
ก็มาด้วยกันค่ะ
อาชีพอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างก็เข้ามานะคะ
civil ก็มาค่ะ
3 เป็นเรื่องบัญชีและการเงินอันนี้เป็นอันดับที่3นะคะ 4 เป็นเรื่องยาและสุขภาพนี่ก็น่าสนใจมากๆแล้วก็ 5 พลังงานก็หมายรวมทั้งใน สายของน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติทั้งหมดเลยด้วยนะคะ อันนี้วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่คนไทยควรจะเตรียมตัวยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วจะเห็นภาพคล้ายๆกันนะคะในมองในภาพเอเชียหรือไทยแลนด์เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจอะไรประมาณนี้คล้ายๆกันหมดเลยทีนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเพิ่มพูดเพิ่มนิดนึงนะคะเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะเข้าสู่คือโลกของการที่เปลี่ยนแพลตฟอร์มจากอนาล็อกเป็นดิจิทัลเช่นเดียวกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะทำให้ position ต่างๆที่อยู่ในตลาดแรงงานเนี่ยมันจะต้องมีการนำนวัตกรรมความรู้องค์ความรู้ของการทำงานบนแพลตฟอร์มใหม่ให้ได้นะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของ
อื ม
Marketing เนี่ยนะคะ Marketing ตอนนี้ยกตัวอย่างหนึ่งสาขานะคะเราจะไม่สามารถพูดถึงคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
offline marketing อย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
แต่ต้องรู้เรื่อง digital marketing นะคะ skill set มันจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรู้ว่าตลาดแรงงานตอนนี้เขาต้องการอะไรในตลาด skill set ที่เราต้องมีตามโลกสมัยใหม่เนี่ยนะคะที่จะทำให้
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
drive องค์กรหรือว่าทำให้เกิด ผลประโยชน์สูงสุดกับองค์กรมันเป็นเรื่องแพลตฟอร์มอะไรก็ต้องรู้ตรงนั้นอันนี้คนบางคนเนี่ยก็มีประสบการณ์แต่ประสบการณ์ไม่ใช่ไม่ทันสมัยก็ไม่สามารถจะกลับยกตัวเองขึ้นเป็นระดับที่เรียกว่า
อืมอืม ค่ะ
talent ที่องค์กรทั่วไปต้องการแล้วก็สามารถเป็นที่ต้องการของตลาดได้อันนี้ก็ฝากเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืม ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะคือเหมือนกับวิชาชีพสื่อสารมวลชนก็เหมือนกันค่ะ
นะคะ ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ
ทำข่าวเก่งสัมภาษณ์เก่งทำอะไรเก่งแต่ว่าไม่รู้จัก New Media เลยแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ไม่ได้ทั้งในเชิงการเก็บเกี่ยวหาข้อมูลมาใส่ตัวเองแล้วก็การที่มีข้อมูลจะเผยแพร่ออกไปก็คือไม่มีช่องทางเหล่านี้เพราะว่าไม่รู้จักแพลตฟอร์มใหม่
ถูกค่ะ ค่ะ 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 ถูกค่ะ
วิชาชีพอื่นๆก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันค่ะนี่คือยกตัวอย่างให้ฟังหลัง marketing หรือสื่อสารมวลชนนะคะ
อื ม ค่ะค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงข้อมูลทางเอเชียก็อาจจะต้องมองในเรื่องของปีหน้าหยุดพูดเรื่องนี้ไม่ได้คือ AEC ใช่ไหมคะกำลังที่จะเชื่อมต่อแล้วก็กำลังที่จะทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ
อาเซียนค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอตลาดแรงงานมันเปิดคล้ายๆกันทั่วไปแบบนี้แปลว่า job ที่นี้ที่นี่ก็ job ก็นี้ที่นี่ที่อื่นเหมือนกันใช่ไหมคะ
อื มๆๆ
ทีนี้มันก็จะเกิดการไหลของแรงงานเข้าออกในต่างประเทศ
ค่ะ
ตามแต่ว่าที่ไหนมี demand supply
อืม
นะคะ ถ้าเกิดทีนี้เราก็ต้องดูอย่างเช่นสิงคโปร์เขา position ตัวเอง clear เป็น IT นะคะทางด้าน IT drive มาเลเซียด้วยเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่เราจะต้องระวังคน IT ที่มี skill เป็น regional skill platform เนี่ยเขา move ออกไปอยู่ที่อื่นได้
อืม
ด้วยค่าแรงที่ต่างกัน
อื
นะคะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของ
ม
candidate ที่ไม่ต้องมองงานในประเทศแล้ว
อืม
มองงานในประเทศอื่นที่ถ้าหากว่าตัวเองพร้อมที่จะไปอยู่ประเทศอื่นก็ mobilize ตัวเองไปอยู่เลยนะคะด้วย
ค่ะ
skill ที่มีและบวก skill ทางด้านภาษา
ค่ะ
เปิดช่องทางการทำงานได้กว้างขึ้นอันนี้คือตัวอย่าง
ค่ะ
นะคะของการมอง job ที่มันดูคล้ายๆกันในเอเชีย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะข้อมูลที่ adeco นำเสนอนี่น่าสนใจมากๆนะคะเราจะได้เตรียมความพร้อมณวันนี้เลยว่าจะก้าวต่อไปอย่างไรแล้วก็อย่างที่ได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นรายการเด็กๆสมัยนี้จะได้ทราบว่าควรจะเรียนอะไรแล้วก็สมมติว่าจริงๆสถาบันการศึกษาก็เกี่ยวนะคะคุณธิดารัตน์ว่าควรจะต้องปรับปรุงหลักสูตรให้มันทันสมัยแล้วก็เพิ่มทักษะอย่างที่คุณธิดารัตน์บอกก็คือพวก
ค่ะ ค่ะ ภาษา
ดิจิทัลแล้วก็ภาษา
แล้วก็ เรื่อง knowledge ค่ะ
เข้าไป น่าสนใจมากๆค่ะ ทีนี้ในเรื่องของบุคลากรที่เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานคุณธิดารัตน์ก็เฉลยไปแล้วนะคะว่านอกจากความรู้เฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่งแล้ว เพิ่มเรื่องภาษาต่างประเทศเข้าไปจะ 2-3 ภาษาก็ยิ่งได้เปรียบ เพิ่มเรื่องความรู้ในเรื่องของดิจิทัลเข้าไปก็จะยิ่งได้เปรียบนะคะ มีอะไรอีกคะที่บุคลากรจะสามารถทำให้ตัวเองเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าขององค์กรได้ มันควรจะต้องเติมอะไรหรือเรียนรู้อะไรไหมคะ
พนักงานคือคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ยนะคะก็ต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะเพราะว่าก็คืออะไรที่อย่างที่บอกค่ะคือการที่เขาเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆหรือคิดสิ่งใหม่ๆเนี่ยให้กับองค์กรนะมันก็เมื่อไหร่ที่เขาหา
<laughs>
value ของตัวเองเจอนะคะแล้วเขาสามารถจูน value ที่เขามีเนี่ยเข้ากับ
ค่ะ
value ขององค์กรได้ผ่านทางงานที่เขาทำอยู่ด้วยความรับผิดชอบเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่พนักงานธรรมดาก็จะเป็น talent ขององค์กรซึ่งองค์กรต้องมองว่า
ค่ะ อืม หวงแหนเลยล่ะ <laughs>
เขาจะรักษาอย่างไรกับคนแบบนี้หรือว่าองค์กรอื่นมองว่าจะ attract คนกลุ่มนี้มาอยู่กับเขาอย่างไร
ค่ะก็สู้กันตรงนี้ล่ะ
ก็ต้องทำให้ตัวเองเปลี่ยนจาก employee มาเป็น talent ขององค์กรให้ได้
ค่ะเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าที่องค์กรจะต้องไม่ปล่อยตัวไปง่ายๆนะคะหรือว่าจะต้องดึงเอาไว้อย่างสุดฝีมือทั้งด้วยสวัสดิการค่าตอบแทนอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะคะจากประสบการณ์ของ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
adeco ที่เป็นบริษัทที่ปรึกษาเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลแล้วก็การหางานเอาประเด็นเรื่องการหางานนะคะเห็นปัญหาอะไรมากที่สุดคะระหว่างคนหางานกับงานหาคนค่ะทำไมมันถึงไม่เจอกันทำไมมีคนว่างงานอยู่อีกเยอะเลยแต่ว่าบริษัทเองก็บอกว่ายังขาดคนบริษัทเลือกมากไปหรือว่าคนเลือกงานมากไปคะ
ค่ะ ค่ะมันก็มีทั้งสองประเด็นนะคะคือบริษัทเขาคงชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาอยากได้คนประเภทไหนนะคะมาร่วมงานกับตำแหน่งงานที่เขาว่างอยู่ในองค์กร
อืม
แต่ปัญหามันคือว่าคนที่จะสมัครงานกับองค์กรเนี่ยเนื่องจากแน่นอนคนหางานมันเยอะกว่างานที่มีนะคะ
ค่ะ
คนหางานเองเนี่ยมันไม่ได้มาเริ่มต้นข้อที่1คือวิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าตัวเองมี strength อะไรถนัดอะไรมี experience อะไรอะไรคือจุดเด่นของตัวเองแล้วไปหาให้ถูกที่คือไปในงานที่มันตัวเองจะใช่นะคะเพื่อทำให้ตัวเอง
<chuckles>
match ได้ดี
ค่ะ
ปรากฏว่าก็คือว่ามันจะมีคนที่ mismatch เรื่อง skill เรื่องของอะไรหลายอย่างเนี่ยเข้าไปให้กับองค์กรมันก็ไม่เจอกันสักทีหนึ่งนะคะ
อา อืม
มันก็มาเริ่มตั้งแต่เรื่องเรียนสมัยเรียนซะด้วยซ้ำว่าเลือกถูกสายหรือเปล่า
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่กลับมาเรียนสายวิทย์สายศิลป์ครั้งแรกเลยนะคะว่า ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะต้องผลักให้ลูกเรียนสาย
ใช่ไหม <chuckles> วิทย์คณิตแล้วก็ไปเป็นหมอไปเป็นวิศวะอะไรแบบนี้
วิทย์ถูกไหมคะ วิทย์ก่อนเลย ถามลูกหรือเปล่าว่าลูกชอบไหมลูกถนัดไหมลูกอยากทำอะไร
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งคือลูกก็ไม่รู้ว่าอาชีพที่เรียกว่าอาชีพนี้เขาทำอะไรกัน
อืม
นะคะจริงๆ adeco มีส่วนได้ทำกิจกรรมใหญ่มากปีนี้นะคะคือเรื่อง Job Shadow แล้วก็เป็นเรื่องขององค์กรการกุศลที่เราทำให้คือ Achieve นะคะสอนเด็กมัธยมต้นๆเนี่ยให้ความรู้เรื่องที่ว่าอาชีพแต่ละอาชีพที่เรียกกันแต่ละชื่อเนี่ยนะคะนักข่าวก็ทำอะไรกันไป Job Shadow ให้เขาเห็นตั้งแต่วันที่เขาเป็นนักเรียนเลยว่าวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเขาอยากเป็นนักข่าวอย่างนี้นะคะเขาต้องเรียนอะไรสายอะไรไปยังไง
เขาทำอะไรกันค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ฝันแต่ไม่รู้อืม
รู้ ทิศทางค่ะโตแล้วจะไปไหนอย่างเงี้ยให้รู้ตั้งแต่แรกแต่ในอดีตมันไม่รู้ว่าอาชีพนี้ก็ทำอะไรหมอแล้วหมอจริงๆทำงานอะไรชอบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งคือเลือกให้ถูกต้องตั้งแต่แรก พอเลือกที่ถูกต้องเลือกที่ใช่เนี่ย คนเราก็จะมีโฟกัสจะทำสิ่งที่ตัวเองชอบและจะทำได้ดี
ค่ะค่ะมีเกร็ดอะไรที่อยากจะเล่าสู่กันฟังอีกไหมคะเพื่อจะให้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะไปสมัครงานตอนนี้เนี่ยนะคะทาง adeco มองเห็นว่าสมมุติเป็นองค์กรเป็นบริษัทเวลาที่เขาประกาศหาคนมันก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนานาจบด้านนั้นด้านนี้มีความสามารถพิเศษอะไรมันมีเรื่องของอะไรเติมเข้ามาอีกคะคือหนิงเคยได้ยินบางทีบอกว่าตอนเนี้ยต้องมีจิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีสำนึกสาธารณะต้องอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
พวกนี้คือคุณสมบัติของคนยุคใหม่ที่องค์กรต้องการเหรอคะ
ใช่ถูกค่ะ คือไม่ใช่องค์กรอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้เข้าธรรมดาเขาต้องมีถือโปรไฟล์เข้าไปนะคะเด็กมัธยมปลายเนี่ยต้องเตรียมโปรไฟล์ตัวเองแล้วว่าตัวเองมีจิตอาสาไหมมีกิจกรรมอะไรทำอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับองค์กร ทุกวันนี้องค์กรก็อยากได้คนเก่งแต่อยากได้คนดีด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องหนึ่งที่
อืม
reflect คุณค่าของเขาคือดูว่าเขามีการทำงานเพื่อคนอื่นบ้างหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งของการสมัครงานนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องที่2คือจะไปสมัครงานต้องเตรียมพร้อมกับการไปสมัครงาน การไปสมัครงานก็เหมือนไปขายโปรไฟล์ตัวเองค่ะทำไมถึงใช้คำว่าขาย เพราะว่ามีคนที่เสนอขายอีกหลายคน เราก็ต้องทำยังไงให้เราเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะคนที่ไปสมัครงานเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องของการเตรียมตัวสัมภาษณ์ เตรียมฝึกเรื่อง communication skill การตอบคำถามให้ชัดเจนว่าคุณไม่มีเวลามาก 15 นาทีเต็มที่ หรือว่า 30 นาทีที่คุณยังไม่สามารถทำให้เขาอยู่คุณได้เนี่ย คุณก็ lost ไม่สามารถได้งาน
<laughs> ค่ะเห็นมีประโยคเด็ดประโยคนึงคือเป็นคำถามที่เป็นโจทย์สำหรับคนที่จะต้องซ้อมหน้ากระจกไปเลยก็คือว่าทำไมเราต้องเลือกคุณมาทำงานกับเรานี่คือคำถามที่แบบง่ายๆ
นะคะ อืม ถามง่ายตอบยาก
ถ้าลองตอบหน้ากระจกไม่ได้นี่ก็จบตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถูกค่ะ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาขอเกร็ดความรู้ดีๆในเรื่องของการหางานแล้วก็พูดถึงแนวโน้มเรื่องของอาชีพมาแรงกันต่อค่ะ จากประเด็นเรื่องของอาชีพที่มาแรงในปี 2558 นะคะ แขกรับเชิญในคืนนี้ได้แนะนำตั้งแต่ย้อนกลับไปทำความรู้จักกับตัวเอง วางแผนการเรียนให้ตรง เพื่อที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างภาคภูมิ ไม่มีคำว่าตกงานอย่างแน่นอน แถมยังเป็น talent หรือว่าบุคลากรที่ทรงคุณค่าที่องค์กรต้องหวงแหนด้วยนะคะ แต่ทีนี้มีผลสำรวจอันหนึ่งที่ adeco ประเทศไทยได้ทำออกมาแล้วน่าสนใจมากๆนะคะ
อืม
จากกลุ่มตัวอย่าง 2,276 คนสำรวจปัจจัยที่ทำให้คนอยากอยู่ต่อกับองค์กรหรือหางานใหม่ คุณธิดาเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ หัวข้อนี้
คือหัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าคิดสำหรับองค์กรเลย เพราะว่ามันมี keyword อยู่2คำที่ต้องพูดถึงคืออันที่1คือเรื่องของ Attraction
อืม
การดึงดูดคนเข้ามาอยู่ในองค์กรกับ retention
ค่ะ ค่ะ
การรักษาคนไว้ในองค์กรเพราะนี้
รักษาไว้
survey นี้ออกมามันเป็นตรงใจโดนใจ คนก็เลยตอบเยอะแล้วก็แรงนะคะ ถามคำถามง่ายๆเลยว่าอะไรทำให้คุณอยากอยู่ต่อกับองค์กรนะคะ
อ๋อ
ผลปรากฏว่าสิ่งที่เรา top ที่สุดของเขาเนี่ยนะคะ นี่คือคำตอบเนี่ยมันจะมีหลายอัน แต่อันที่เป็น top 3เนี่ยจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
compensation เรื่องที่1
อืม
นะคะ เรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องของ career path นะคะ แล้วก็เรื่องที่
อืม
3 จะเป็นเรื่องของหัวหน้างานอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะตามที่เดี๋ยวสกรีนคงขึ้นไปให้ดู
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยจุดที่น่าสนใจแล้วจะไฮไลท์นิดนึงคือ ถามว่าคนอยากอยู่องค์กรเนี่ยข้อที่ 1เขาพูดเรื่องเงินนะคะ
ค่ะค่าตอบแทนมาก่อนเลยอันดับหนึ่งเลย
อันที่หนึ่งเลย สิ่งที่เราไม่คิดคือเรื่องของ employer branding นี่เป็นอยู่ท้ายๆสุดเลย เป็นอันดับสุดท้าย
อ๋อ
คือหมายความว่าถ้าอยู่องค์กรที่ใหญ่โตชื่อเสียงดีมาก แต่จ่ายไม่ตรงกับที่ตลาดเขาควรจะจ่ายกันเนี่ย
แต่เงินน้อย ก็ไม่สน
ก็ไม่สามารถ retain ได้ มันไม่เหมือน 10 ปีที่แล้ว ขอให้อยู่บริษัทใหญ่ๆ
จริงค่ะ
ได้เงินน้อยก็ไม่เป็นไรเท่อยู่บริษัทใหญ่วันนี้เท่ทานไม่ได้ต้องได้อาหารได้เงินที่มันพอเพียงแล้วก็ใช่ค่ะ
อืม ต้องอิ่มอืม
ต้องไม่ใช่ว่า employer branding เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เขาอยู่กับองค์กรอย่างเดียว
อืมน่าสนใจมากๆเลยค่ะต่อให้เป็นองค์กรใหญ่มีชื่อเสียงแต่ถ้าจ่ายน้อยก็รักษาคนไว้ไม่ได้ในแบบสอบถามที่ออกมาแบบนี้นะคะไปดูชาร์ตต่อไปได้เลยนะคะก็คือปัจจัยที่มีผลทำให้คนอยากอยู่ต่อกับองค์กรนะคะ
นะคะ ค่ะ
ก็จะมีจริงๆแล้วแบบสอบถามเนี่ยก็สำรวจคนทุกเพศทุกวัยออกมา คุณธิดารัตน์อธิบายชาร์ตนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไงค่ะว่าอันดับที่เป็นมีผลที่สุดก็คือเรื่องเงิน
ค่ะ
compensation นะคะรองมาคือ
<chuckles>
career path
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของหัวหน้างาน
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดคือ 2% นี่คือ employer branding ที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
อันนี้มันก็จะบอกให้เห็นอย่างที่เล่าให้ฟังไปใช่ไหมคะ
ค่ะไปดูชาร์ตต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือ top 3 ที่พูดนี่แหละค่ะคือ
อืม
compensation career path และ boss แต่ที่สำคัญอยากจะพูดถึงคือเวลาเขาทำ cross tabulation แล้วเจอเรื่องหนึ่งคือเด็กที่อายุน้อยกว่า 25 ปี หรือพนักงานที่อายุน้อยกว่า 25 ปีเนี่ยอันดับหนึ่งเป็น compensation ใช่ แต่ที่สองเนี่ยไม่ใช่
อา
career path เป็น coworker
คือเพื่อนร่วมงานค่ะ
ถูกค่ะ คือคนที่อายุน้อยกว่า 25 ก็คือ Gen
Gen Y แล้วอืม
Y นะคะคือ Gen Y มองเรื่องของบรรยากาศเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเนี่ยต้องดีถึงจะทำให้เขาอยู่ได้ด้วย
อื
นะคะ ซึ่งไม่มีใน
มๆ
Gen X หรือว่า Gen ที่เป็น
ผู้ใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่านั้นเนี่ยจะไม่ได้พูดเรื่องนี้
อืม
จะมองเรื่องบอสเรื่องอะไรเป็นเรื่องสำคัญ
อื
นะคะแต่
ม
Gen เนี้ยอายุน้อยกว่า 25 เนี่ย coworker สำคัญ มัน reflect culture ขององค์กร
อืม
บรรยากาศในการทำงานนะคะ ที่ทำให้เขาอยากอยู่กับองค์กร ถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ดีเขาอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะคะ
อืม ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่องค์กรจะได้ประโยชน์มากๆนะคะจากแบบสอบถามอันนี้หนึ่งเลยเนี่ยค่าตอบแทนสวัสดิการการดูแลนี่คืออันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในวัยไหนจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆหรือว่าทำงานอยู่กับองค์กรมานานแล้วนี่คืออันดับหนึ่งแต่พอ2กับ3เนี่ยเปลี่ยนไปคือเรื่องของการเติบโต
เป็นตัวสำคัญ
นะคะ เรื่องของหัวหน้างาน
หัวหน้างานค่ะ
เรื่องของเพื่อนร่วมงาน แต่ที่คุณธิดารัตน์ชี้ชัดเมื่อสักครู่ก็คือ ถ้าเกิดว่าท่านเป็นองค์กร แล้วก็รับพนักงานใหม่ๆ อายุต่ำกว่า 25 ปีนี้ทำงานใหม่แน่นอน เด็กจบใหม่ซะเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานเข้ากันไม่ได้
2-3 ปี เขาก็
บรรยากาศในการทำงานไม่สนุก อันนี้คือไม่อยู่แน่นอน
ใช่ เขาก็อาจจะคิดที่จะเปลี่ยนงานนะคะ
อืม
ทีนี้เมื่อ compensation เป็นตัวสำคัญเนี่ยองค์กรก็ต้อง
ทำไงคะ
มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยทำ survey รู้นะคะว่าตลาดเขาจ่ายยังไง
ค่ะ
ถ้าเราจ่ายต่ำกว่าตลาดเราก็เตรียมตัวที่จะสูญเสียเขาให้กับองค์กรอื่นที่เขาจ่ายในราคาตลาด
อ๋อถ้าเกิดว่ามีคู่มือสักฉบับหนึ่งไว้เทียบเคียงก็ดี
นะคะ
adeco เลยทำอันนี้ตอบโจทย์
ก็มีค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อยู่ใน salary guide นะคะ เราใช้คำว่า
ค่ะ
salary guide ไม่ใช่ salary survey นะคะ
อ๋อค่ะ
salary guide มันเป็นการreflection ของ market อย่างแท้จริงในแง่ของคนหางานกับ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งงานที่เปิดก็คือ 2 party ค่ะลูกค้าของเรากับ
อืม
candidate ที่มาหางานผ่านเรา มันเป็น reflection ของข้อมูลทางการตลาดจริงๆ ซึ่งอาจจะมองว่า
แล้วออกมาเป็นตัวเลขกลาง
ใช่อาจจะมองว่าสูงกว่า salary survey ด้วยซ้ำแต่มันคือสิ่งที่คนอยากได้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ
ๆอ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นมันจะ
อืม
reflect อะไรบางอย่างที่ close to real market pay นะคะซึ่งก็เป็น
อื มๆๆๆ
guideline ให้กับองค์กรได้เข้าไปดูนะคะว่า
ค่ะ
จริงๆ แล้วตลาดเขามองกันประมาณไหน pay กันประมาณไหน
ค่ะ
นะคะเข้าไปดูได้ใน
ค่ะ
adeco.co.th นะคะ salary guide เข้าไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
e-salary guide ที่เข้าไป กำหนดชื่อตำแหน่งงานอายุงาน แล้วก็ออกมาเป็นเงินเดือนที่เป็น range ในตลาดที่ pay นะคะ
ค่ะ ค่ะน่าสนใจมากๆนะคะคู่มือเทียบเคียงฐานเงินเดือนณปัจจุบันนี้ในตลาดแรงงานแล้วก็เป็นการพบกันครึ่งทางระหว่างองค์กรจ่ายได้เท่าไหร่คนหางานในตำแหน่งนี้จบมาแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้อยากได้เท่าไหร่
เขาอยากได้ งานใช่
นี่คือตัวเลขที่ท่านคงไปเทียบกับกระทรวงแรงงานไม่ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าอย่างรัฐบาลบอกว่าจบปริญญาตรีสตาร์ทที่ 15,000 นี่ไม่ใช่
อาจจะมีมากกว่านั้น
คู่มือนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันตอบโจทย์มากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะอาจจะเป็น18,000ที่เห็นตรงนั้นเป็นต้นค่ะ
อื มเนี่ยคือมันก็สอดคล้องกับความต้องการของคนในคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน Gen Y หรือหลัง
ค่ะ ค่ะ
Gen Y เป็นต้นไปเนี่ยนะคะค่ะสุดท้ายค่ะคุณธิรัตน์ทำมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้มานานนะคะอยากจะให้ข้อคิดสำหรับคุณผู้ชมทั้งที่ไม่ว่าจะเป็นคนหางานหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังจะต้องการแรงงานเข้ามาช่วยงานเพื่อผลักดันให้เติบโตยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าในแง่ของคนหางานเองนะคะ อย่างที่เรียนคือข้อที่1วิเคราะห์ตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองมี strength อะไร experience อะไร เพื่อจะได้สร้าง success rate ในการหางานให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาด
ค่ะ
communication skill สำคัญ เพราะมันผ่านระบบการ interview นะคะ แล้วก็
อืม
ส่วนทางด้านองค์กรเองเนี่ยก็ต้องรู้ว่าถ้าอยากจะ attract talent เข้ามาในองค์กรเนี่ยก็ต้องไปดูว่าอะไรคือ attraction point นะคะอาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
compensation เรื่องของ career path ที่ต้องบอกเขาตั้งแต่ day one ว่าเขาเข้ามาแล้วสายงานเขาไปทางไหนนะคะแล้วก็เรื่องของการพัฒนา
ค่ะ
leadership ในองค์กรเพราะ boss เป็นหัวหน้าหนึ่งไม่ใช่ว่า
อืม
join the organization leave the boss ก็ต้องดูแล boss ของในองค์กร
<chuckles>
leader ในองค์กรว่าจะต้อง retain คนของตัวเองให้อยู่ อันนี้ก็คือองค์กรที่จะรักษาคนไว้และ
ค่ะ
attraction คนให้ได้
ค่ะก็วันนี้ได้ประโยชน์มากๆนะคะกับทุกส่วนค่ะไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารองค์กรไม่ว่าท่านจะเป็นอยู่ใน
ค่ะ
ระบบปฏิบัติการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบริหารงานบุคคลว่า HR ของแต่ละองค์กรวันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็น้องๆจบใหม่บัณฑิตจบใหม่จะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานควรจะเพิ่มศักยภาพตัวเองอย่างไรให้สะท้อนกับสถานการณ์ตลาดแรงงานที่ต้องการอยู่แล้วก็น้องๆค่ะรวมทั้งครอบครัวที่ดูทางช่อง3
ค่ะ
Family อยู่นะคะจะได้ทราบว่า เรียนแบบที่เราชอบอาจจะไม่ได้ประสบผลสำเร็จเสมอไปแล้วก็อาจจะทำให้ตกงานได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผนและไม่มีข้อมูลรองรับในการที่นำสิ่งที่ชอบนั้นก้าวเดินไปสู่เป้าหมายนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะคุณธิดารัตน์กาญจนวัฒน์จาก adeco ประเทศไทยนะคะขอบคุณค่ะถ้ามีข้อมูลดีๆจาก
สวัสดีค่ะ
adeco มาแบ่งปันกันอีกนะคะและท่านผู้ชมที่สามารถ
ยินดีค่ะ
ใช้อินเทอร์เน็ตก็เข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าเข้าไปอ่านข้อมูลดีๆของ adeco ได้นะคะที่ www.adeco.co.th ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ